อืม อืม ก็ตอนนี้ซื้อของหรือยังลูกเสร็จหรือยัง โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูก็ ก็โทรคุยครูครูครูกับแม่อีกรอบนึงลูกโอเคกับแม่เดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เมื่อคืนตอนเวลาประมาณ ตีสองค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ ที่บริเวณชุมชนของโอกชแบเรียนะคะ และในพื้นที่ตรงนั้น ก็เป็นพื้นที่ของ คนไทยที่อาศัยอยู่ด้วยค่ะ นี่คือสภาพทั้งหมดนะคะ ที่ มีพี่น้องคนไทยของเรา อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เป็นบ้านแฝดนะคะ เป็นบ้านบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็น อพาร์ตเมนต์ที่มันต่อเนื่องกันนะคะ บ้านที่เรียกว่า radhus มีอยู่ห้าหลังค่ะ เพลิงไหม้เกิดขึ้นที่หลังแรกนะคะ และครอบครัวของคนไทยของเรา อยู่หลังสุดท้ายค่ะ เขาก็เลยไม่ได้ทันที่จะเอาข้าวของอะไรออกมา เพราะคิดว่า พนักงานดับเพลิงแล้วก็รถดับเพลิงอยู่ในพื้นที่แล้ว แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะคะ เพลิงไหม้วอดทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรเหลือเลย ครอบครัวนี้เพิ่งย้ายมาที่สวีเดนค่ะ เป็นครั้งแรก ไม่เกินหนึ่งปีนะคะ ดังนั้นเอกสารทุกอย่างถูกมอดไหม้ไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือนะคะ เขายังไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่สวีเดนค่ะ แต่ว่าเราสามารถช่วยกันได้ค่ะ นี่คือสภาพบ้านนะคะที่ไม่มีอะไรเหลือเลย ของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ใครที่ต้องการประสงค์จะช่วยเหลือนะคะ สนับสนุนช่วยเหลือ สามารถที่จะแจ้งได้นะคะ สามารถแจ้งเราได้ค่ะ ตอนนี้เราได้ติดต่อกับครอบครัวนี้แล้วนะคะ ชื่อครอบครัวของน้องนางค่ะ เพิ่งย้ายมาอยู่สวีเดนได้ประมาณแปดเดือนค่ะ ยังไม่มีเอกสารการอยู่ที่สวีเดนทั้งหมด อยู่แค่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประจำตัวประชาชนนะคะ จึงไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีอะไรได้เลยในตอนนี้ ดังนั้น ถ้าเกิดใครที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวนี้ ครอบครัวของคนไทยเราค่ะ คนไทยเราไม่ทิ้งกันนะคะ ตอนนี้มีแต่ ควันเขม่าไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ เอกสารทุกอย่างถูกทิ้งไว้ในกองเพลิงค่ะ ดังนั้นใครที่อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนแจ้งเรามานะคะ เป็นครอบครัวของคนไทยที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่สวีเดนค่ะ ใครที่ต้องการที่จะช่วยเหลือ รบกวนช่วยแชร์นะคะ ช่วยแชร์แล้วก็แจกจ่ายกันออกไป คงจะต้องติดต่อทางสถานทูตเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร เกี่ยวกับเรื่องใบต่างๆ มีอยู่ห้าคูหาทั้งหมดค่ะ มีอยู่ห้าคูหา ครอบครัวของคนไทยของเราอยู่คูหาสุดท้ายนะคะ พนักงานดับเพลิงมาตั้งแต่คูหาแรกที่มีการดับกันดับเพลิงกันแต่ว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ ทำให้ ทั้งคูหาห้าครอบครัวค่ะที่ได้รับผลในครั้งนี้ และหนึ่งในห้าของครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวของคนไทยด้วยค่ะ ใครที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะ ครอบครัวของน้องนางค่ะ มีลูกสาวอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเรียนหนังสืออยู่ ในระดับกรุนสกูลอน ใครที่ต้องการช่วยเหลือนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ น้องเขายังไม่มีบัญชีนะคะ เนื่องจากเพิ่งมาอยู่ที่สวีเดน และยังไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ จึงไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีใดๆทั้งสิ้นได้ แต่เราสามารถรวบรวมและก็ส่งต่อไปยังให้กับครอบครัวของน้องนางได้ค่ะ ThaiinSweden สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดค่ะ ของครอบครัว ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ทางบ้านเราก็รวบรวมเสื้อผ้าค่ะ เครื่องกันหนาว ซึ่งเราก็มาให้ น้องนางกับลูกสาวด้วย ในส่วนของเรื่องของคดีเขาคงดำเนินการไปตามเงื่อนไขของเขา แต่การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น เราก็จะช่วยกันนะคะ คนไทยเรา ใครที่อยากจะช่วยเหลือ สามารถที่จะติดต่อมาหาเราได้ค่ะ เราสามารถที่จะส่งต่อสินน้ำใจสิ่งดีๆ ไปให้กับครอบครัวของน้องนางได้นะคะ รบกวนช่วยแชร์ด้วยนะคะ ไทยสวีเดนจะเป็นตัวสื่อ เป็นตัวนำตัวความช่วยเหลือไปยังครอบครัวของน้องนางค่ะ เราเป็นกำลังใจให้กันนะคะ นี่เป็นซากความเสียหายจากการเพลิงไหม้ ตอนตีสองของวันนี้ค่ะ ที่ประเทศสวีเดนค่ะ ทุกคนได้รับผลนะคะ และมีครอบครัวอยู่ห้าครอบครัวในคูหานี้ค่ะ ครอบครัวของน้องนางได้รับผลจากการที่ไฟไหม้ คูหาแรกๆนะคะ ก็เลยไม่ได้หยิบข้าวของเงินทอง แม้แต่พาสปอร์ตหรือเอกสารเกี่ยวกับของเมืองไทยทั้งหมดออกมา อาจจะต้องได้มีการติดต่อทางสถานทูต ใครที่ทราบข้อมูล สามารถติดต่อเราได้นะคะ เราจะติดต่อไปหาน้องนางค่ะ ตอนนี้เราได้พูดคุยกับน้องนางแล้ว เป็นการเบื้องต้นกับลูกสาว และเดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวของอาหารเครื่องใช้มาให้กับน้องนางและครอบครัวค่ะ คนไหนที่ประสงค์จะช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยในครั้งนี้ จากเหตุเพลิงไหม้สามารถติดต่อได้นะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่ทันที่จะหยิบจับอะไรออกมาเลย ใครที่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าช่วยเหลือน้องนางนะคะ ครอบครัวของน้องนางค่ะ สามารถติดต่อได้นะคะ
ห้องนี้ห้องสุดท้ายอืม
ตรงนี้น่าจะเป็นคูหาสุดท้ายที่เป็นบ้านของน้องนาง
อ่า
ใช่ไหมพ่อ
มันอยู่ตรงนู้นบ้านหลังนู้นหลังนึงอืมมันเป็นทั้งห้าแถวเนาะ
อ๋อ มันทั้งหมดจะเป็นห้าแถว เป็นห้าคูหา เป็นห้าครอบครัวค่ะ และน้องนางก็เป็นครอบครัวสุดท้ายนะคะ ก็เลยไม่ได้หยิบของอะไรออกไป แต่
ไม่แน่ใจว่าต้นเพลิงอยู่ตรงไหนเนาะ
ไม่แน่ใจว่าต้นเพลิงอยู่ทางไหนด้วยตอนนี้ ดังนั้นถ้าใครที่ต้องการจะช่วยเหลือนะคะ สนับสนุนครอบครัวเป็นกำลังใจให้กันค่ะคนไทย สามารถติดต่อเราได้นะคะ และรบกวนช่วยแชร์ ในส่วนของ ความเสียหายและการช่วยเหลือที่เราสามารถที่จะช่วยได้ค่ะ ควันยังเป็นขโมงอยู่เลยนะคะ ตีสองของคืนนี้ค่ะ ที่ไฟไหม้ ทั้งๆที่มีฝนมีอะไรนะคะ ยังไม่ทราบเหตุต้นเพลิงค่ะว่ามาจากไหน แต่มีครอบครัวของคนไทยค่ะที่ได้รับผล ครอบครัวของน้องนางนะคะ กับลูกสาวค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่ ต้องการที่จะช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาง สามารถติดต่อผ่านมายังเราได้นะคะ เราจะเป็น สื่อกลาง เราจะเป็นสะพาน บุญไปยังกับครอบครัวของน้องนางได้ค่ะ นี่เป็นสภาพนะคะ เราได้เตรียมเสื้อผ้ามาด้วย เป็นเสื้อเครื่องกันหนาว แต่ว่าพอดี น้องนางยังไม่สะดวกที่จะมาหาเรานะคะ ใครที่ต้องการมาช่วยเหลือนะคะ คนไทยในสวีเดนนะคะ เราช่วยเหลือกันค่ะ นี่เป็นสภาพนะคะ ฝากรบกวนด้วยนะคะ ใครที่ต้องการช่วยเหลือสนับสนุนติดต่อมาหาเราได้ค่ะ เราจะเป็นสะพานไปหาน้องนาง ครอบครัวของน้องนางค่ะ เป็นกำลังใจให้กันในเบื้องต้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ